สวัสดีค่ะ ชื่อวิศลาเยาวคุณกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ อาชีพก่อนมาเรียนอ่ะ มีอาชีพเป็นผู้ช่วยอาจารย์สอนทางด้านอัญมณีศาสตร์ค่ะ มีหน้าร้านนะคะ อยู่ในออนไลน์ด้วยควบคู่กันไป แล้วก็มาเปิดหน้าร้านเอง เรามีหน้าร้านแล้วมาปีกว่าๆแต่เราไม่มั่นใจในงานดีไซน์ แล้วก็ไม่มั่นใจในการออกแบบงานให้ลูกค้าเลย เราก็เลยอยากได้แนวทางในการหาแบบในแนวของของเราเองด้วยลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศการเรียนตอนนั้นคือเพื่อนๆในคลาสน่ารักมาก ใจดีมาก แล้วก็เขามีแนวแต่ละคนเป็นของตัวเองดีชัดชัดมาเลยตั้งแต่ตั้งแต่งานดีไซน์แรกๆกุ๊กเรียนคลาส The Jewelry Design แล้วก็ Pro-Inspire ค่ะ ก่อนเรียนคลาส Pro-Inspire คือไม่มั่นใจเลยค่ะ ไม่มั่นใจในงานของตัวเอง ไม่มีแนวทางหรืออะไรที่ชัดเจนว่าเป็นแบรนด์เราเลย เรียนแล้วเจออะไรในคลาส Pro-Inspire มันทำให้เห็นตัวตนตัวเองชัดขึ้น มันทำให้ตัวเรามั่นใจมากขึ้นว่าแนวทางของเราอะค่ะ จะเป็นไปในทางไหนบ้าง ชัดเจนขึ้นเรากล้าที่จะเขียนแบบ งานออกมาให้เป็นระบบมากขึ้น ในคลาส Pro-Inspire mood board ของครูเจี๊ยบทำให้เอา mood board นั้นนะคะมาใช้งานงานดีไซน์จบได้ง่ายขึ้นแล้วชัดเจนจบง่ายขึ้นเลย
ตอนปี สองพันยี่สิบ ภูมิใจมากมายภูมิใจมาก เพราะที่ห้างอยู่ดีๆก็มาเสนอพื้นที่จากที่อยู่ kiosk อะค่ะ โล่งๆ ในพื้นที่ตารางเมตร สิบห้า ตารางเมตร กลายเป็น สามสิบหก ตารางเมตร ในหนึ่งห้อง ห้างเสนอมาเลยว่า เข้าห้องไหมคะ ตอนแรกเปิดตู้อะอยู่ตู้เดียวนะ ตอนนี้คือทั้งหมด หก หก เจ็ด ตู้ได้อะ เอากลับไปไว้ที่ออฟฟิศด้วยตู้นึง <laughs> ไม่พอ เป็นการขยายงานของตัวเองในการลงทุนเนี่ยเกือบ หก เท่าเลยทีเดียว ลูกค้าชอบแบรนด์จิวเวลรี่ของ Vicky Jewelry ตรงที่เราเสนองานตรงใจของลูกค้าว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าเราชอบสไตล์นี้ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันชอบพลอยตัวนี้ คุณรู้ได้ยังไงว่าพลอยตัวนี้ใส่กับนิ้วฉันแล้วจะสวย ลูกค้าจะจะอัศจรรย์ใจกับร้านเรามากตรงนี้ ก็เลยมีลูกค้างานออเดอร์เยอะขึ้นมากกว่างานในตู้ กูเป็นลูกศิษย์ตัวต้นๆที่คิดคิดตัว transform ตัวนี้นะ เอางานแบบที่ส่งการบ้านครูเจี๊ยบไปคุยกับช่าง ช่างบอกเออเป็นไปได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมองขาดอะเราแค่เขียนแบบตามที่เราจินตนาการว่าเราชอบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เขียนลงไปในกระดาษ แล้วก็ไปให้ครูเจี๊ยบดู ครูเจี๊ยบก็จะแนะนำมาว่าถ้าจะ transform แบบนี้เป็นแบบนี้นะ ใช้วัสดุแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือค่อนข้างละเอียด เก่งค่ะ